ในระยะปานกลางถึงระยะยาวเนี่ย
อืม อืม
ถ้าสมมุติเอ่อสำหรับนักลงทุนที่เขาจะบอกอยู่ในช่วงวัยเดอะแบกถูกไหมครับที่เขาอาจจะมาโอ้โหไม่ได้แบบต้องการเข้าไปเสี่ยงมาก
อืม ครับ
รวมไปถึงคนที่ใกล้จะเกษียณแล้วที่รู้สึกว่าเออพอร์ตเนี้ยเขาจะเก็บเอาไว้ใช้หลังเกษียณ
อืม อืม
เขาควรจะมีแนวทางในการที่จะจัดสรรเงินลงทุนเนี่ยครับไปในสินทรัพย์อะไรบ้าง
อืม อ่า ผม ผมว่า basic เลยนะฮะ เวลาเราจะไปลงทุนเนี่ย เราก็มักจะต้องทำ questionnaire นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพื่อประเมินความเสี่ยง แล้วก็ เอ่อ มีคำถามทางจิตวิทยาหลายอย่างนะครับ เพื่อที่จะประเมินว่าแต่ละคนเนี่ยรับความเสี่ยงได้กี่มากน้อย เรื่องความเสี่ยงมีสองเรื่องนะฮะ ความสามารถกับความพึงพอใจ
อืม
ในการยอมรับความเสี่ยงนะฮะ บางคนอาจจะรับความสามารถในการรับความเสี่ยงอาจจะน้อย แต่ความพึงพอใจนี่สูงปรี๊ดเลย เอ่อ บางคนก็บอกว่าเอาง่ายๆเลย สินทรัพย์เสี่ยงควรมีเท่าไหร่ ทุกคนรู้อายุตัวเองนะ ร้อยลบอายุแล้วกัน
อ่า
นะ อ่า เอาง่ายๆแบบนี้ แต่เรียนมันข้อสังเกตอย่างสำหรับคนที่บอกว่าไม่อยากลงในสินทรัพย์เสี่ยงเลย ความเสี่ยงไม่ได้มีไว้ให้กลัว แต่มีไว้ให้จัดการ
อ่าโอเคคำนี้ดีมากความเสี่ยงไม่ได้มีให้เรากลัวเพราะว่าจริงๆคนหลายคนเวลาเราพูดถึงความเสี่ยงเขามักจะนึกถึงโอกาสที่จะขาดทุนแต่จริงๆในทางการเงินของเราเราบอกความเสี่ยงคือโอกาสที่มันผันผวนถูกไหมครับ
ครับ ใช่ อือฮึ ใช่ ใช่ ข้างหนึ่งไม่ลงทุนเลย เพราะกลัว เก็บไว้ในแบงก์อย่างเดียว แต่อาจารย์ดูย้อนกลับไปนะฮะ ยี่สิบ ปีหลังเนี่ย มีหลายช่วงยาวๆเลย ที่ดอกเบี้ยเงินฝาก แพ้เงินเฟ้อ
อ่าถูกต้องเลยครับ
นะ ก็หมายความว่าเงินของเราเนี่ยมันเล็กลง อันนั้นก็เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะ เสี่ยงที่จะแพ้เงินเฟ้อ
อืม
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
และอีกมุมหนึ่งหลายคนบอกว่าฉันจะเกษียณอยู่แล้ว เงินต้นฉันต้องอยู่ครบ แต่อย่าลืมนะ เกษียณปั๊บเราไม่ได้จากโลกนี้ไปนะ เรายังต้องอยู่ในโลกนี้ไปอีกนานพอสมควรนะ อายุขัยคาดหมายเมื่อแรกเกิดเนี่ย แต่สำหรับท่านที่ได้ผ่านโค้งหลักสี่ไปแล้ว ผ่านโค้งหลักห้าไปแล้วเนี่ย อายุขัยคาดหมายมันยืนขึ้น เพราะฉะนั้นในทางการวางแผนการเงินเนี่ยผมก็อย่างน้อยเนี่ยสัก แปดสิบห้า ก็ดี แปลว่าอะไรฮะ เราเกษียณหกสิบ
ยี่สิบห้าปีหลังเกษียณ
ยี่สิบห้าปีนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเราไม่มีสินทรัพย์เสี่ยงเลยเนี่ย ลำบากเหมือนกันเนาะ ที่เงินของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะแพ้ตัวเงินเฟ้อนะ และ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยมันยาวเพียงพอนะ ถ้าเราถือลงทุนระยะยาวเนี่ย เอ่อ มันจะช่วยลดความผันผวนระหว่างทางไปได้นะ เพราะฉะนั้นผมถึงจะเรียนว่า
อ่า
เอ่อ ตัวสินทรัพย์เสี่ยงก็ยังสามารถถือได้ เพียงแต่ว่าลดสัดส่วนมันลงไปเรื่อยๆ เมื่ออายุมากขึ้นนะฮะ